ทีนี้ไปลองมอเตอร์ A80/11 นะครับ กับสาย 50 เมตรนะครับ เรามีสาย 2 เส้น 20 เมตร กับ 30 เมตรเอามาต่อกันนะครับ ลองดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เปิดเลย รอให้น้ำยาเต็มสายสักแป๊บหนึ่ง บีบปล่อยบีบปล่อยไปเตยไล่ลมออกไป ถ้ากับสาย 50 เมตรนี้โอเคนะครับ ก็สบายมากเลยสำหรับบ้านหลังใหญ่ๆ บ้านสัก100 ตารางวานะครับ บ้านจัดสรร ใหญ่ๆหน่อยกว้างๆ ครับ เครื่องทำงานปกติไปดูที่คนพ่นหน่อย ก็โอเคนะครับ ยังใช้ได้ไหนลองปล่อยมือปล่อยหยุด เครื่องก็ตัดแล้วนะครับ เครื่องตัดแล้ว ยังใช้ได้อยู่นะครับสำหรับสาย 50 เมตร แต่จะอ่อนลงเล็กน้อย เพราะว่าจะต้อง เสียแรงดันอยู่ในสายนะครับ เสียแรงดันอยู่ในสาย ปรับแหลมได้สักแค่ไหน ก็พ่นได้นะครับสำหรับต้นไม้ที่สูงๆหน่อยแล้วก็ยังพอพ่นได้ ฝอยสุดหรือยัง ฝอยสุดก็ ละอองน้ำนะครับ ละเอียดดีอยู่นะครับ แรงดันยังใช้ได้ดีนะครับสำหรับ A80/11 นะครับ กับสายพ่นยา 50 เมตรนะครับ
มันแห้งเนี่ย
เข้ากล้องหน่อย นะครับใครมีบ้านที่ต้องการ พ่นยาฆ่าแมลงพ่นปุ๋ยบ้างเป็นครั้งคราวนะครับที่จากที่ไม่เคยจะหาอุปกรณ์อะไรมาใช้นะครับก็ลอง ติดต่อ chawanpich นะครับ หรือเข้าไปดูสินค้าได้ที่เว็บไซต์ www.chawanpich.com นะครับขอบคุณครับ น้ำยังไม่หมดถังเลยนะครับพ่นได้ตั้งเยอะนะครับพ่นได้เยอะเลย ไหนลองหยุดแป๊บหนึ่ง อ้าวต่อ ง่ายดายนะครับง่ายดายสะดวกใช้ไม่ต้องแบกนะครับ เพียงแค่ลากสาย ไปพ่นได้